เฮ็ดหยังจ๊ะ คือหอมแท้
ไอ้คุณ อย่ามาป่วนเด้อ
เฮ้ยเว้าน้ำกับปากน้ำแหน่มันจะแซ่บเนาะโอ้ย
ระวังเด้อกระทะนี่มันฮ้อนได้ยินบ่มันฮ้อน
เฮ้ยหอมแน่บ่ได้บ่ เดี๋ยวเราแต่งงานกันแล้วนะจักหน่อยนึงจักหน่อยนึงบ่ได้
ปล่อยบ่
โอ้ยโตคักแท้ว่ะ
ไอ้คุณ
เดี๋ยวเขาก็แต่งงานกันแล้ว
บอกให้ปล่อย
บ่ปล่อยหอมแน่
ไม่ยิ่งเขาบ่เล่นน้ำอ่ะ อย่าไปอยู่น้ำเขาได้บ่
ลุงอีหยังนั่น
ไอ้คุณอย่าเด้อ
คือมักยุ่งเรื่องผู้อื่นดีแท้ฮะ เป็นจังไหน
ไอ้คุณอย่า
ออกจากกู
โอ้ยหยุดเลยหยุดทั้งสองคนนะหยุดเดี๋ยวนี้ บอกให้หยุด โอ้ย
อะไรกันอะ
เฮ้ยเป็นหยังบ่ครับ
เกิดอะไรขึ้น แล้วนี่แกมาเกี่ยวอะไรกับเขาด้วย
ผมเห็นไอ้ฟ้าถึงเรื่องแกก็เลยของมาซอยครับ
พอ ไป ไปเลย จะไปไหนก็ไป เพราะแกใช่ไหม แกไปให้ท่ามันใช่ไหมมันถึงได้เป็นขนาดนี้
น่ะพิมพ์ ฟ้าบอกเคยคิดอีหยังกับไอ้คุณเลย เป็นอย่างน่ะพิมพ์จึงใจร้ายกับฟ้าขนาดนี้
ใจร้ายเหรอ แกกล้าว่าฉันใจร้ายเหรอ นี่เอาใหญ่นะ จะทำอะไรก็ไม่ทำไปไม่อยากเห็นหน้า
พิมพ์
ขอสวรรค์ปั้นเป็นดาวจรัสฟ้า เศษตารางวาบนแผ่นดินศรัทธาพ้องชน แบ่งให้ฉันมีที่อยู่ที่ยืนนานดนอุ้มชูสาวนาจนจนอยู่บนถนนเสียงลำนานนานอย่าลืมอย่าลืม